สวัสดีครับ เจอกันกับอั้มงัยเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะ พามาดูรถคันที่ผมขับนะครับ ว่า มีอะไรเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ หนึ่งก็สติกเกอร์นะครับ แต่ว่ามันก็พอดูได้นะครับ ยังไม่สวยเท่าไหร่ ผมว่าฝั่งคนขับฝั่งขวานี่มันโล่งๆนะครับ เหลือติดฟิล์มนะครับ ถ้าติดฟิล์มแจ่มเลย อาจจะมีเสียงลมเสียง เครื่องดูดฝุ่น บ้างนะครับรบกวนก็ ขออภัยด้วยนะครับ ผมว่าจะเปลี่ยนฝาครอบ หัวน็อตใหม่นะครับ ว่าจะใส่แบบเป็นโครเมียมนะครับ ผมว่าสีชมพูมัน ภาษาโคราชเรียกว่ามันเจนแหลนนะครับ มันแป้นเกินไปเนาะ ได้มิชลินอีกสัก2ตัวไว้ข้างบนนี่ผมว่าโอเคเนาะ ก็ ทำไปเรื่อยๆครับ รับจ้างเขาขับเนาะไม่ได้เป็นรถ ตัวเองก็ ค่าเที่ยวก็รู้ๆกันอยู่ครับพอได้กินได้ใช้ครับจะให้แต่งเลิศหรูอลังการมันก็ใช่ที่ครับ ลูกเมียจะกินอะไรนะครับแล้วก็ค่อยๆทำ ดูแลไป ขอให้ล้างให้ เช็คดีๆก็โอเคแล้วครับ ให้มันสะอาด หูสะอาดตาไม่เลอะเทอะ โอเคแล้วครับ ไม่จำเป็นต้อง เลิศหรูเหมือนคนอื่นนะครับ เพราะว่าเราก็รับจ้าง รู้อยู่ครับช่วงนี้ โควิดเป็นเหตุก็สังเกตกันได้ครับงานการก็ไม่ค่อยมีครับไม่ว่าแต่ สายรถบรรทุกสาย ทุกสายแล้วครับ มีปัญหาหมดครับไม่ว่าจะเป็นรับจ้างโรงงานหรือว่า รายวันรับจ้างต่างๆก็ มีปัญหามีผลกระทบกันทุกสายงานนะครับ แดดร้อนนะครับฝนตกเพิ่งหยุดนะครับ ก็เพิ่งล้างฉีดตะแกรงตะแกรงนี่เป็นตะแกรงดีดนะครับเพิ่งฉีดเพิ่งอะไรมันก็จะดูโล่งๆสะอาดตาหน่อย เที่ยวนี้ใส่ของลงเสร็จเถ้าแก่ก็จะให้เข้าอู่แล้วครับ เปลี่ยนตัวโล่นะครับตัวโล่ตัว โครเมียมเนี่ย มัน เป็นสนิมแล้วครับมันดำครับเถ้าแก่ ให้เข้าเปลี่ยนใหม่ครับ เข้าเปลี่ยนตัวโล่ตัวนี้ครับมันเป็นสนิมครับ เดี๋ยวเข้าอู่ไปเปลี่ยนใหม่เลยครับ ไฟก็ ผมจะ ใส่เป็น LED นะครับไฟราวข้าง ก็ค่อยๆแต่งค่อยๆเสริมกันไปครับ อาจจะเห็นแต่บรรยากาศเดิมๆก็จะเพิ่งเบื่อกันนะครับ บรรยากาศโดยรอบครับ นึงก็รอใส่ครับ2พ่วงครับกากน่าจะได้3พ่วงนะครับ ครับตัวแม่เต็มเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อสักครู่นี้ ไป เปิดผ้าคลุมนะครับโอ้ ไหนเอาการอยู่ครับ ฝุ่นก็เยอะครับ ทำใจเลยครับ เป็นงานของเราครับ กว่าจะได้เงินได้ทองเขาก็ ใช่ว่าจะไม่เหนื่อยครับ ทุกงานทุกอาชีพครับเหนื่อยเหมือนกันหมดแหละครับแต่ว่าจะเหนื่อย คนละแบบครับ ขับรถก็เหนื่อยอันตราย ฉีดยาทำรุ่นปลูกมันทุกอาชีพเหนื่อยเหมือนกันหมดครับ อยู่ที่ว่า เราจะทำมันไหมนะครับ คำว่างานไม่เหนื่อยไม่มีแล้วครับ เป็นเถ้าแก่รวยๆก็ไม่ใช่ไม่เหนื่อยครับ เหนื่อยสมองกันนะครับ ลมแรงครับ คลิปนี้ก็อาจมีเสียงลมรบกวนหน่อยนะครับเดี๋ยว ถ้าไงก็ ฝากกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ